คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
คิดไม่
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณแม่บุญล้อมพระชีวะพร้อมบุตรหลานรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณแม่บุญล้อมพระชีวะพร้อมบุตรหลานมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่บุญล้อมพละชีวะพร้อมบุตรหลานทุกคน ทุกคนขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินรับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลในวันชาติปิทุกขาก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ฉันทะ นะ เพราะฉะนั้น คนติคนนี่ ติด้วยความชอบหรือติด้วยความไม่ชอบ นะ ติด้วยความไม่ชอบ แต่ในความไม่ชอบมันมีชอบอยู่ด้วยไหม มีไหม ชอบอะไรชอบติ เออพูดแล้วเหมือนเล่นลิ้นแต่มันมีสภาวะฟ้องอยู่ครับ นะ โทสะเป็นตัวไม่ชอบแต่ฉันทะมันชอบ ฉะนั้นไอ้ระหว่างไม่ชอบกับชอบอยู่ด้วยกันโทสะไม่ชอบแต่ฉันทะชอบก็เลยติมันด้วยความ ชอบชอบติ คนที่ชอบติชอบว่าชอบด่าเลยนั่นแหละครับ แล้วในเมื่อตัวชอบติชอบด่าชอบว่าเนี่ยว่าเนี่ย มันเป็น อารมณ์ของจิตใคร และเจตนาที่บวกด้วยชอบตรงนั้นนะมันเป็นสมบัติของใคร เจตนาที่บวกด้วยความชอบตรงนั้นนะทั้งทั้งที่ติและชอบติเนี่ย มันเป็นสมบัติของใคร นี่ฮะ ถามซะตรงๆเลยก็ได้ว่าก่อนจะติเขาเนี่ยจิตต้องสร้างรูปขึ้นมาก่อนหรือเปล่า สร้างรูปขึ้นในใจก่อนแล้วก็มามาคิดดูโอ้โหไอ้สูงโย่งโย่งเนี่ยทุเรศบ้างอะไรบ้างอะไรนะ แต่ก่อนที่จะพูดว่าไอ้สูงโย่งทุเรศเนี่ยจิตต้องสร้างรูปขึ้นมาในมโนมันในใจหรือเปล่า สร้าง และมันเป็นสมบัติของใคร เป็นสมบัติของคนที่ชอบ คนที่ติ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบด่าคนเนี่ยผมจึงบอกให้ได้ข้อคิดไง ก่อนจะด่าเนี่ย ใจมันสร้างอะไรขึ้นมาก่อน เช่นเดียวกันนะครับก่อนจะติเนี่ยใจมันสร้างอะไรขึ้นมาก่อน เออ ฉะนั้นก่อนจะด่าเนี่ยจะด่าคำอะไรก็ตาม ผมอุปมาเล่าให้ฟังอย่างจะด่าเขาไอ้หน้าหมาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักหมาเนี่ย จะด่าเขาหน้าหมาได้ไหม ไม่ได้ และหน้าหมาที่เรายกขึ้นมาด่าเนี่ยไม่ใช่พันธุ์ดีเลยนะ พันธุ์ขี้ทูดกูดถางเรียกกันว่ากะเลวลากดูไม่ได้เลยนะ และมันอยู่ในใจใคร ก่อนที่จะด่าเขาออกไปเนี่ยมันอยู่ที่ใครก่อน มันก็อยู่ที่คนด่านะก่อน นี่เมื่อสิ่งที่เลวๆอยู่ที่จิตใจของคนด่าก่อนแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นของใครก่อน มันก็เป็นของไอ้คนด่าก่อนเนี่ย เพราะนั้นเราถูกด่าเนี่ยแล้วก็ยิ้มที่บอกเออแกเอาไปข้าไม่อยากได้ของแกหรอก ท่านเปรียบไว้นะฮะ นะเราเนี่ยเป็นเจ้าของน้ำ แขกมาบ้านแล้วเราก็หยิบน้ำให้แขก ดื่ม ถ้าแขกนั้นเขาไม่ยอมดื่ม น้ำนั้นจะเป็นของใคร มันก็เป็นคนเป็นของเจ้าของนั่นแหละนะ เช่นเดียวกันนะคำด่าที่เราเนี่ย นะ ด่าเขาสารพัดเลวเลยเนี่ย แต่นี่คนที่ถูกด่าเขาไม่สนใจ เขาไม่อยากได้ เลขคำด่านั่นเป็นสมบัติของใคร มันก็เป็นของคนด่า เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในใจก่อนที่จะปล่อยออกไปเนี่ยนะมันอยู่ที่ใจใครก่อน มันก็อยู่ที่ใจของคนที่ด่านั่นแหละก่อน มุมกลับตรงกันข้าม คนที่จะชมคนที่จะยกย่องคนที่จะจะแสดงความยินดีกับคนอื่นเนี่ยก่อนชมมาเนี่ยจิตมันต้องสร้างอะไรก่อน เช่นเราบอกขอให้มีความสุขมีความเจริญนะ ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะ ขอให้มีสติมีปัญญานะเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ใจใครก่อน มันก็อยู่ที่ใจของคนให้ นะ แล้วเราให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาเกิดไม่รับขึ้นมาแล้วไอ้นั่นมันเป็นของใคร มันก็เป็นของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจให้พรคน อาบางคนไม่ให้ให้มันทำไมมันเลวสิ้นชาติเนี่ย เห็นไหมแหมขี้เหนียวก็ทั้งความดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง <laughs> ใช่ไหม มาจากอะไรมาจากขาดปัญญา ไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่านี่เป็นกุศลกรรม ไม่รู้ไม่เข้าใจว่านี่เป็นอกุศลกรรม แม้มีกุศลเกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็ไม่มีปัญญารักษา ในทางตรงกันข้าม อกุศลเกิดขึ้นแล้ว ถึงไม่มีปัญญารักษาก็คิดถึงได้คิดถึงดี จริงไหม อ้าว เรื่องอกุศลละถนัดนัก คิดแล้วเพลิน ยิ่งได้เพื่อนคุยแล้วก็ถึงไหนถึงกันคุยกับเรื่องบาปแล้วโอ้โห แกยังสู้ข้าไม่ได้เนี่ยคุยแข่งกันนะ ฆ่าได้ขนาดนั้นยังไงสารพัดเราฟังโอ้โหมัน ถึงเวลานอนไม่หลับไม่นอนกันแล้วนะ บางทีที่สำนักปฏิบัติยังมีเลย ไปปฏิบัติธรรมะกันเนี่ยแต่คุยเรื่องบาปถึงก่อนมาเนี่ย เนี่ยเรากลับมาเป็นคนดีตั้งแต่ก่อนแกเอ้ยเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นนะเรา คือแต่จะมาแต่ก่อนเนี่ยฉันเลวไงจบ แค่นี้จบแค่นั้นพอแล้วเปล่าอ๋อชี้แจงไอ้คนนี้ยังเล่าไม่จบโอ้ฉันยิ่งกว่านี้อีกเอาจะนี่เอง ยาวไปเลย เพราะฉะนั้น ให้เราท่านทั้งหลายเรียนเนี่ย เรียนเพื่อเอาปัญญาไว้รักษาบุญ ทำบุญลงทุนกันมาเยอะ แต่เราไม่ค่อยจะคิดถึงบุญ นะ สิ่งที่จะช่วยชีวิตเรา กับสิ่งที่จะกระชากชีวิตของเราลงสู่อบายคืออะไรรู้ป่ะ เออลองตั้งคำถามตัวเองมั้งไหม ว่าอะไร ที่จะเป็นตัวฉุดกระชากเราลงสู่อบาย อะไร ที่จะเป็นตัวช่วยให้เราพ้นจากอบายได้ ตรงนี้ต่างหากนะครับ อารมณ์จำไว้ อารมณ์ที่เป็นกุศล ช่วยให้พ้นทุกขติพ้นจากอบายได้ ถ้าเราไม่มีอารมณ์ที่เป็นกุศลที่จะช่วยพ้นจากทุกขติทุกอบายจากอบายได้มันก็เหลืออารมณ์ที่เป็นอกุศล ถ้าใจเราไปเสพคุ้นกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลถ้าจนเป็นอาจินกรรม คิดถึงแต่เรื่องบาป ยังไม่ขาดใจตายเลยครับ อารมณ์ของบาปมาคอยแหละ เห็นสัตว์ที่เคยฆ่า เห็นคนที่ตนฆ่ามาคอยอยู่ สารพัด อารมณ์เหล่านั้นเนี่ย นะ มันเป็นอดีตอารมณ์ ที่เราไม่ยอมสละมันทิ้งคิดถึงมันบ่อยๆจำไว้ครับคิดถึงมันทิ้งมันก็ขยับมาใกล้เราทีหนึ่ง คิดถึงทีหนึ่งก็ขยับมาใกล้เราทีขยับใกล้เรามาเรื่อยๆแหละครับ พอวันสุดท้ายคิดถึงมันปุ๊บมันกระชากเราลงสู่อบายทันทีเลย เพราะฉะนั้น การคิดถึงเจ้ากรรมนายเวรโดยที่ขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูกคิดถึงบาปคิดถึงอกุศลนี่ อันตรายมากมากเลย อันตรายมากครับ ผมจึงบอกวิธีแก้ไข ถ้าเกิดใจมันเลี้ยวควับไปถึงเรื่องบาปให้คิดถึงว่ายังไงรู้ไหม ภาวนาทันทีเลยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสลัดทิ้งด้วยให้อารมณ์ใหม่แก่จิต หรือมิฉะนั้นก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณละ เพื่อให้จิตนั้นสลัดจากอารมณ์เก่ามาจับอารมณ์ใหม่ที่เป็นกุศล ถ้าท่านไม่คิดแก้ไขตรงนี้ใครจะแก้ไขให้ท่านไม่ได้หรอกครับ ไม่มีทางแก้ไขได้เลยครับ ฉะนั้นท่านต้องมีสติมีปัญญาสร้างอารมณ์ที่เป็นกุศลกรรม ระลึกถึงกุศลที่ทำไว้แล้วเสมอ จนกระทั่งมันไม่เหมือนละชีวิตเราไม่เคยทำบาปที่ไหนเลย นั่นแสดงบาปมันอยู่ห่าง มองไม่เห็นเลยไม่ได้คิดถึงมัน ถ้าบาปมันอยู่ใกล้มองเห็นอยู่เรื่อยก็คิดถึงอยู่เรื่อยๆแหละครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นแง่มุมที่อยากจะฝากให้เราท่านทั้งหลายที่เป็นนักแสวงบุญ รู้ นะว่ากรรมคืออะไร เราได้เรียนกันมาแล้ว กรรมคือเจตนา ตัวกรรมก็คือตัวเจตนา คำว่ากรรมนี่คือ การกระทำ แปลตามรูปศัพท์เลยนะคำว่ากรรมนี่แปลว่ากระทำการกระทำของมนุษย์และสัตว์นั้นมีอยู่สามทางทางให้เกิดกรรมมีสาม ทางกายทางวาจาและก็ทางใจ และกรรมที่เกิดทางกายวาจาและใจนั้น มี ความเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งอารมณ์สองอย่าง กุศลกรรมกับอกุศลกรรม ฉะนั้น กรรมแปลว่าการกระทำ แล้วตัวกรรมก็คือตัวเจตนา เจตนานี่แหละเป็นตัวสั่งให้เกิดการกระทำ ฉะนั้นเจตนานี่ หมายถึงความต้องการที่เกิดขึ้นในจิตใจความต้องการที่เกิดขึ้นในจิตใจมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ถ้าลงเกิดความต้องการขึ้นในจิตใจทำลงไปพูดลงไป คิดลงไปด้วยกุศล ต้องให้ กุศลที่เกิดจากการทำการพูดการคิดนั้นเป็นอารมณ์ของจิตบ่อยๆคิดถึงมันบ่อยๆแล้วอารมณ์แม้เพียงเล็กน้อยก็จะกลายเป็นอธิบดีอารมณ์เป็นใหญ่ได้ คนทำสมาธิเนี่ยท่านทั้งหลายบางทีไม่ได้คิดหรอก พระพุทธเจ้าสรรเสริญ สรรเสริญถึงการให้ทานเนี่ย ได้บุญน้อยกว่ารักษาศีล สรรเสริญการรักษาศีลว่าได้บุญน้อยกว่าการทำสมาธิ สรรเสริญการทำสมาธิว่าได้บุญน้อยกว่าการเจริญวิปัสสนา สรรเสริญการเจริญวิปัสสนาว่าเป็นทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏ คือการเจริญวิปัสสนา แต่อย่าไปตีความหมายว่าเอองั้นเลิกทำกุศลอื่นๆทำวิปัสสนาอย่างเดียวดีกว่าไม่ใช่ นะทำทุกอย่างพระพุทธเจ้าสรรเสริญถ้าเป็นความดี แม้พุทธองค์เองก็การสร้างบารมีก็ยังเลือก ทานบารมีก่อน เพราะสังสารวัฏยังมีอีกกว้างไกล ที่เรายังจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ทานเป็นต้นเหตุให้เกิดความ ไม่อดอยาก เป็นต้นเหตุให้มีหลักฐานมั่นคงอยู่ดีกินดีกินดีนั่นคือทาน ศีลเป็นต้นเหตุให้ได้สุคติ ไม่ไปสู่อบาย สมาธิเป็นต้นเหตุระงับกิเลสข่มกิเลส วิปัสสนาเป็นต้นเหตุทำลายกิเลสให้หมดไป ฉะนั้นกุศลกรรมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นด้วยการให้ทาน รักษาศีลหรือเจริญสมาธิวิปัสสนาก็ตาม ถ้าหากได้ชื่อว่ากุศลแล้ว ต้องมีปัญญารู้จักรักษาด้วย เพื่อให้กุศลนั้นแม้เกิดเพียงนิดหนึ่งก็เจริญงอกงามอยู่ในจิตใจ ถ้าลงกุศลเกิดแม้เพียงนิดหนึ่งเจริญงอกงามอยู่ในจิตใจมากขึ้นมากขึ้น จิตใจก็จะมีที่ยึดที่เหนี่ยวที่เกาะ วันสุดท้ายก็มีสุคติเป็นที่หวังได้ เนี่ยเราศึกษากันตรงนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกรรมที่เราได้ศึกษามาแล้ว ศึกษาเรื่องหน้าที่การงานของกรรม ว่าทำลงไปแล้วหนึ่ง นำเกิดส่วนจะนำเกิดเป็นสุคติหรือทุคติก็ดูที่ตัวกรรม สองกรรมที่ทำลงไปแล้วทำหน้าที่อุปถัมภ์ จะอุปถัมภ์ในทางดีหรือทางไม่ดีก็ตาม นะทำหน้าที่อุปถัมภ์ ทำกุศลก็อุปถัมภ์ ให้ได้ความสุข นะ ทำบาปทำอกุศลก็อุปถัมภ์ให้ได้ความทุกข์ยิ่งๆขึ้นไป นี่ นำเกิดอุปถัมภ์ กับ นะอุปฆาต ตัดรอน นะตัดรอน แล้วก็อโหสิกรรมนั่นหมายถึงว่าเป็นการยกเลิกกัน ฉะนั้นกรรมที่เราศึกษากันนี่ ขอให้เราได้เข้าใจว่าความเป็นไปของกรรมนั้น เขามีหน้าที่มีการงาน ทำกรรมดี ก็มีชนกกรรมอุปถัมภกรรมอุปีฬกกรรม อุปฆาตกรรม ต่างๆเหล่านี้ย่อมทำกิจทำหน้าที่ของตนตามกำลัง นะฮะ อ้าว ในเรื่องของกรรมตอนที่สองนี้ชื่อว่าปากทานะ ปากทานะ คือกรรมที่ให้ผลตามลำดับ มีอะไรบ้าง นะฮะ ท่านได้แสดงไว้ว่ากรรมที่ให้ผลตามลำดับนั้นมีสี่นะ มีสี่ มีสี่นี่มีอะไรบ้างนะ มีคลุกรรม ครุกรรม หนัก หนักนี่ต้องถึงก่อนใช่ไหมฮะ ยาวเรายาวเราโยนก้อนหินขึ้นไปในอากาศ อันไหนหนักมันก็ถึงก่อน กรรมที่หนักก็ให้ผลก่อน ทำบาปหนัก บาปอะไรหนักกว่าบาปนั้นให้ผลก่อน ทำบุญ บุญอะไรหนักบุญนั้นก็ให้ผลก่อน นะ ต้องให้ผลก่อน ฉะนั้นพูดถึงลำดับการให้ผลของกรรมเลยก็ท่านลำดับไว้สี่ หนึ่งครุกรรมแปลว่ากรรมหนัก สองอาสันกรรมกรรมที่ทำใกล้ตาย สามอาจินกรรม กรรมที่ทำเนืองนิด และก็สี่กตัตตากรรม กรรมเล็กน้อย เห็นไหมแม้เพียงนิดหนึ่งก็เป็นกตัตตากรรมได้ เฮ้อ ตกลง นะ ก็ อยู่ในฐานะอะไรที่จะให้ผล กรรมหนักฝ่ายบาป คืออนันตริยกรรม กรรมหนักฝ่ายบาปเนี่ยคืออนันตริยกรรม ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อโลหิต นะทำโลหิตของพระเจ้าให้ห่อ แล้วก็ สูงสุดคือสังฆเภท ทำให้สงฆ์แตกกัน ห้าอย่าง นี่กรรมหนักฝ่าย ฝ่ายบาปกรรมหนักฝ่ายบุญก็มีแต่เข้าใจในครุกรรมนี่กรรมหนักมีทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบาปกรรมหนักฝ่ายบุญก็มีนะ หนักตัวนี้หมายถึงมีกำลังมาก ไม่ใช่หนักเพราะขึ้นกิโลไม่ใช่ ว่าเอ๊ะกรรมอะไรมันขึ้นกิโลได้หรือหนักหนักเบาๆไม่ใช่ กำลัง อันไหนมันมีกำลังมากก็ให้ผลก่อน อันไหนมีกำลังน้อยก็ให้ผลรองลงมาทีหลัง ฉะนั้น กรรม ถ้าเป็นอนันตริยกรรม ข้อใดข้อหนึ่ง ให้ผลในชาติที่สองนี่ข้างหน้าเราก็เรียนถึงนะ ฉะนั้น คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ แล้วยังมีชีวิตลอยนวลอยู่ได้เนี่ย ชีวิตที่ลอยนวลอยู่ได้นี่บุญเก่ายังรักษาอยู่ หมดบุญเก่าเมื่อไร กรรมอื่นชิดซ้าย อนันตริยกรรมกระชากลงสู่นรก พอสิ้นชีวิตไม่ต้องรอทำบุญเจ็ดวันนะ เดี๋ยวนั้นเลยครับ ดับคือจุติจิตดับปุ๊บปฏิสนธิในอบายทันที ญาติทั้งหลายยังร้องไห้ จะเผาหรือไม่เผาก็ไม่รอแหละแต่ว่าไปโน่นไปปรากฏอยู่ที่ อบายภูมิในที่นรกแล้ว สำหรับคนทำอนันตริยกรรม อืม อย่างพระเทวทัต ทำอนันตริยกรรม ตั้งหลายข้อ นะหลายข้อที่เป็นอนันตริยกรรม ข้อหนักที่สุด นะ ก็คือ ทำให้สงฆ์แตกกัน นะลองลงมาก็ทำให้โลหิตพระพุทธเจ้าห่อ นะ สองข้อ เป็นบาปหนัก แต่กรรมที่ให้ผลนั้นก็คือสังฆเภท มีกำลังหนักให้ผลก่อน นะ ให้ผลก่อน การทำให้สงฆ์แตกกันแยกกันนี่ ให้ผลภายในเจ็ดวัน พอเทวทัต ประกาศ ท่ามกลางสงฆ์ ว่าใครเห็นกับเราจงมากับเรา ใครเห็นว่าเราดีกว่าพุทธเจ้าจงมากับเรา ใครเห็นว่าพุทธเจ้าดีกว่าเราก็ไม่ต้องมา ประกาศเลย สงฆ์ที่บวชใหม่ส่วนมากเป็นชาววัชชี ยังไม่ได้รู้อะไรเลย เห็นว่าความคิดของเทวทัตนี่ดี เพราะเทวทัตเสนอ เสนอพระพุทธเจ้า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่บุญล้อมพละชีวะพร้อมบุตรหลานรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณแม่บุญล้อมพละชีวะพร้อมบุตรหลานมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินสร้างมหากุศลวัด วันชาติปิทุขาเอาพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณแม่บุญล้อมพละชีวะพร้อมบุตรหลานและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอ นพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย